สวัสดีครับ วันนี้ก็ครบรอบ ห้า ปีนะครับของการปลูกทุเรียน ไว้ในบ้านนะครับ ของ พันธุ์ก้านยาวนะครับ ก้านยาววันนี้ครบห้าปีแล้วก็ หมอนทองก็ครบสามปี เดี๋ยววันนี้เราจะลองเข้าไป เข้าไปถ่ายให้ดูนะครับแล้วก็ อาจจะตัดกิ่งบนของ ของต้นในหมอนทองด้วยนะครับ เดี๋ยวรอชมกันนะครับ ถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันหน้าบ้านมีอะไรบ้าง เดิน มีมะม่วง นี่ นี่มะพร้าวแคระ วันนี้ก็มะม่วงเหมือนกัน นี่ส้มโอนะครับส้มโอ นี่ถึงแล้วครับ นี่ก้านยาว อืม ต้นใหญ่ขึ้นมาเยอะเลยครับ ครบ ห้าปี แต่ว่าความสูงยังค่อย ตัดยอดไปความสูง ขึ้นไปหน่อยเดียว ดูใบ สีใบสวยครับสีใบ สีใบใช้ได้ นี่ต้นขนุน แต่วันนี้ตัดยอดขนุนด้วย เพราะว่ามันจะเหมือนมันจะเริ่มเบียดกันนะ นี่ หมอนทอง หมอนทองตัวนี้ก็ครบ สามปีนะครับเดี๋ยวนี้จะตัดยอด ยอดบนออกสัก ห้าสิบเซน รอชมนะครับ